เครื่องวัดค่าในดินของเรานะครับผม ก็เดี๋ยวจะ มาดูกันนะครับว่า ใช้งานยังไงนะครับผม อันนี้ก็จะเตรียมดินผสมพร้อมปลูกไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเรา มาดูวิธีการว่า ใช้วัดแบบไหนนะครับ อันนี้ก็วัดให้ดูนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนนะครับค่าต่างๆนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับที่เขียนคำว่า moist นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการวัดค่าของความชื้นนะครับ ตัวกลาง light ก็เป็นค่าวัดแสงนะครับ แสงสว่าง แล้วก็ ตัวที่อยู่ทางขวามือเป็นการวัดค่า pH นะครับ ก็สามารถ วัดได้ทั้งหมด 3 ค่านะครับ ใน 1 เครื่องนะครับ ก็เหมาะสำหรับ เกษตรกรมือใหม่นะครับ เป็นการวัดค่าเบื้องต้น นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดู ค่าต่างๆของ แต่ละตัวนะครับ ว่าเวลาอ่านค่าเนี่ยจะออกมาแบบไหนนะครับผม เรามาดูที่หน้าปัดนะครับของเครื่องนะครับ ตัวล่างสุดนะครับ ที่มีแถบเขียนว่า อัลคาไลน์แล้วก็ อะซิติกนะครับ อันเนี้ยก็เป็นการวัดค่า pH นะครับผม ถ้าเรา ปรับ ตัววัดเนี่ยมาทางขวามือนะครับ ที่เขียนว่า pH นะครับ เราก็ต้องมาอ่านค่าของแถบตัวนี้นะครับ แถบด้านล่าง อัลคาไลน์เนี่ยก็หมายถึงความเป็นด่างนะครับผม อะซิติกเนี่ยก็หมายความถึงว่ามีค่าของความเป็นกรดนะครับ เวลาเราวัดเนี่ยเราก็จะดูค่าของเข็มว่ามันตีไปอยู่ที่เลขอะไรนะครับ ในส่วนของ ตัวที่2คือตัวกลางนะฮะ แถบกลาง ก็จะใช้สำหรับ วัดค่าของความชื้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับมาทางด้านซ้ายนะครับผมปรับตัววัดมาทางด้านซ้ายนะครับ ที่เขียนว่า moist นะครับ ก็จะที่แปลว่าความชื้นนะครับ ก็จะ แถวกลางเนี่ยก็จะมีคำว่า dry ที่แปลว่าแห้ง แล้วก็ wet ที่แปลว่าเปียกนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ช่วงนะครับ ถ้า1ถึง3เนี่ยก็จะอยู่ใน ลักษณะที่แห้งนะครับ ถ้าเกิดว่า 4 5 6 7เนี่ยก็จะอยู่ใน ความชื้นที่พอเหมาะนะครับ จะเป็นสีเขียว แล้วก็ ถ้า 8 9 10เนี่ยก็จะมีความชื้นมากนะครับ ก็จะอยู่ใน wet คือเปียกนะครับ ส่วนตัวบนเนี่ยถ้าเราปรับ ค่าการวัดเนี่ยปุ่มวัดค่ามาที่ ตัว ตรง ตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นการวัดแสงนะครับ ก็มี คำว่า dark นะครับที่แปลว่ามืดนะครับ แล้วก็ light ที่แปลว่าแสงสว่างนะครับ ก็มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 2,000 นะครับ อันนี้ เมื่อเราปรับ ตัววัดเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ ให้อยู่ตรงกลาง เราก็ต้องอ่านค่าด้านบนนะครับ ทวนกันอีกนิดนึงนะครับผม ถ้าหากว่าเราจะวัดค่า pH นะครับ เราก็ ปรับ ตัววัดเนี่ยไปที่คำว่า pH นะครับ ที่อยู่ทางด้านขวามือของเครื่อง การอ่านเราก็อ่านที่แถบด้านล่างสุดนะครับ ที่มีคำว่า alkaline นะครับ แล้วก็ acidic นะครับ ก็คือความเป็นด่างแล้วก็ความเป็นกรดนะครับ ถ้าหากว่าเราจะวัดค่าความชื้น เราก็ใช้เข็มตรงกลางนะครับ ที่มีคำว่า dry แล้วก็ wet นะครับ ส่วนถ้าเราจะวัดค่าแสง เราก็ใช้เข็มด้านบนนะครับ ที่มีคำว่า dark แล้วก็ light นะครับ ที่ว่า มืดกับสว่างนะครับ แล้ว อันนี้ก็เป็น วิธีการใช้นะครับผม อ่านค่านะครับ วิธีการอ่านค่าปรับค่านะครับ ส่วนวิธีการใช้นะครับ วิธีการใช้เราก็เสียบเครื่องวัดนะครับ เข้าไปที่ดิน ตรงที่ เราจะวัดค่านะครับผมก็เสียบลงไป ก็ให้อยู่ แกนนะครับสองแกนเนี่ยอยู่ในดินก็ประมาณสัก3ส่วนนะครับ แล้วก็โผล่ขึ้นมาสัก1ส่วนนะครับ แล้วก็รอสักครู่ให้เข็มนิ่งนะครับ แล้วก็อ่านค่านะครับ ก็ ปรับ ค่าตามต้องการนะครับ แล้วก็อ่านค่าแล้วก็ไปประเมินนะครับ แล้วก็สามารถนำมาวิเคราะห์เบื้องต้น ในการปลูกพืชผักต่างๆได้นะครับผม